เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบรรยากาศดีวิวภูเขาครับติดถนนลาดยาง ตัวบ้านก็สวยๆเลยบนพื้นที่หนึ่งไร่กับอีกหกตารางวา เปิดร้านค้าร้านขายของก็ได้ครับอยู่อาศัยก็เหมาะเงียบสงบ นะครับวิวรอบๆก็เป็นแปลงเกษตรนะครับแต่ติดถนนใหญ่ผู้คนสัญจรไปมาเพิ่มการมองเห็นได้สบายพื้นที่กว้างขวางครับหนึ่งไร่กับอีกหกตารางวา ตัวบ้านขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับมีแอร์ให้ด้วยหนึ่งตัวแถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย น้ำไฟพร้อมบ้านเลขที่พร้อมครับเข้าอยู่ได้เลย ลงจอดรถจอดรถได้สองคันครับ ศาลาไว้นั่งเล่นรับลมชมทุ่งครับชิลๆใช้ชีวิตแบบชิลๆ slow life เงียบสงบผ่อนคลายครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้อยู่หนองประดู่เลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ มีสระน้ำในพื้นที่ด้วยครับแล้วก็มีผลไม้หลายอย่างเลยอย่างเช่นมะม่วงมะพร้าวฝรั่งน้อยหน่าชมพู่ละมุดนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับอยู่หนองประดู่เลาขวัญสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ